อ้าวสวัสดีครับโบโบทยุทธคาครับ วันนี้นำนำมาเสนอรถตู้ HiAce สองจุดแปด GL ครับ คันนี้ไม่มีเบาะครับ ปี สองสิบ นะครับไม่หกหมื่นแท้เดี๋ยวเราจัดเกรดทีมมอเตอร์คาร์ก่อนนะครับผมรถขับเพิ่งมาวันนี้นะครับนะครับนี่ครับ นะครับมีรอยบุบนิดนึงครับผม นะครับ นี่ครับ หกหมื่นแท้นะครับเกียร์ธรรมดานะไม่ได้กออโต้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ รถสวยๆอย่างนี้หายากนะครับผม นะครับไปเก็บรอยเก็บบุบนิดนึงนะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บนี่นะครับ นี่ครับ นี่ไม่มีเบาะนะครับ นะครับ นี่ครับมีแอร์หลังครบเลยนะครับผมนี่ปึ๊บ นี่โอเคเลยนะครับผม อ่าปีสองศูนย์แท้นะครับ อ่าครับผม นี่ครับปีสองศูนย์แท้นะครับ สองจุดแปด GL นะ อ่านะครับเดี๋ยวอยู่ลำดับไหนนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชมวันเสาร์นะครับติดตามชมได้เลยเลยนะครับว่ารถคันนี้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมอ่าลูกค้าจำคอทอไว้ได้เลยนะครับผม นี่ครับผมนี่ HiAce สองจุดแปด GL นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับโบ๊ทลูกค้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ